ครูมาแล้วครูมาแล้ว
ไม่ให้ฟัง นักเรียนเตรียม นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
ค่ะ
วันนี้มากันครบใช่ไหมครับ
มา
ค่ะมาครบค่ะ
ครบค่ะมาครบ
คนสวยก็มาค่ะ
ผมได้อย่างหนึงนะครับ
ครับอะไรนะครับ
ไม่ครับ
ผมเล่น
นะครับวันนี้นะครับครูก็จะมาบอกให้นักเรียนติวเรื่องโอเน็ตกันนะครับ
ค่ะ
ติวเรื่องอะไรอ่ะคะติวเรื่องอะไรคะ
เรื่องความน่าจะเป็นครับเพราะว่า อีกไม่กี่เดือนเราก็จะสอบกันแล้ว ก็อยากให้นักเรียนติวกันครับจะได้มีความรู้จะได้ เอาไปสอบโอเน็ตได้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มติวกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ค่ะวิชาคณิตเอาภาษาไทยขึ้นมาเขียนได้ไหมคะ
เขียนไม่ได้ครับเขียนไม่ได้
ทำไมคะ
เอาไว้ให้พ่อเธอเขียน
สมุดเธออยู่ไหนวะสมุดเราอยู่ไหนที่เธอ
ใช่ค่ะสมุดอุ้ยสมุดมีรูปผู้ชายด้วย
อ๋อ
อะไรดัง
นะครับวันนี้เราก็จะมาติวเรื่องความน่าจะเป็นนะครับนักเรียนเขียนวันที่ครับ
เอา
เขียนอะไร
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับครู
วันนี้วันที่15ครับ
โอเค
เดือนเท่าไหร่ครับครู
เดือน12ครับ
พศอะไรครับครู
2563ครับ
โอ้ยจำอะไรไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
เป็นอัลไซเมอร์ปะครับ
นักเรียนนะครับวันนี้เราก็มาเริ่มติวกันเลยนะครับ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
อ้าวนี่พวกเธอมาจากไหน
มาจากห้องน้ำค่ะ
อ๋อพวกเธอนี่มาสายนะ
ค่ะ
เอานั่งลงนั่งลงเตรียมเอาสมุดหนังสือขึ้นมาติวเน็ตติวเน็ต พวกนายนี่จริงๆเลย รู้ได้ยังเนี่ยเขาติวเรื่องอะไรกัน
เขาน่าจะเป็น
โอเคถูกต้องรู้ได้ไงเนี่ยไปถามใครมา
ก็สอนอยู่เป็นประจำบ้านยูทูบเบอร์
อุ้ย
โอเคครับขอโทษ
อุ้ยไม่ได้แล้วพูดแบบนี้กับครูไม่ได้
นักเรียนครับเริ่มติวกันได้เลยครับ นักเรียนครับความน่าจะเป็นคืออะไรครับ
คือแบบนี้ค่ะ คือความน่าจะเป็นมันแบบเหมือนกับมันจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เหมือนกับการคาดคะเนนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเหมือนกับที่หนูขึ้นรถมันจะมีรถจอดอยู่สองจุดใช่ไหมล่ะคะบ้านเราแล้วก็
ใช่ครับใช่
รถหนูอ่ะไป รออยู่ที่จุดสองทุกวันเลยแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันมาช้าหนูก็เลยไปที่จุดที่หนึ่งที่รถจอดอะค่ะคือความน่าจะเป็นว่ารถมาช้าหรือมาเร็วอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับนั่นคือความน่าจะเป็นครับ
อ๋อค่ะ
มีใครอยากถามผมอีกไหมครับ
ครูคะและการทดลองสุ่มคืออะไรคะการทดลอง
คือการที่ไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้ครับ
อ๋อ
ครูคะ แล้วแผนภาพต้นไม้นะคะมันเปรียบเหมือนวิธีทำเลยใช่ไหมที่เราจะหาคำตอบของความน่าจะเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจำเป็นใช่ไหมคะ
มันจะเป็นครับมันจำเป็นต่อการที่เราต้องคำนวณว่า มันเป็นหรือมันไม่เป็น
อ๋อ
อืมค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกหนูคิดว่าความน่าจะเป็นเราจะตอบอะไรก็ได้เลยค่ะ
เอาโอเคครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับก็
ค่ะการบ้านหน้าที่103ใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่มีการบ้านครับไม่เป็นไรครับ
อ๋ออาทิตย์ที่แล้ว
คุณใจดีครับคุณใจดี
อุ้ยคุณน่ารักมากเลยอ่ะ
เอาบอกฉันแล้วแหละหมดเวลาแล้ว
จีบได้ไหม นักเรียนเตรียมนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ